ก็อันยองอันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เปิดไปเลยสิคะนะคะ EP ที่ 21 ใช่ไหม เราก็จะมาหาน้องแคทเธอรีนกันนะคะ ทุกคนน้องดาร์กแคทเธอรีนนะแคทเธอรีนยิงมันนะคะ เอ๊ะแครี่เหรอ
จะได้เหรอพี่
แคทเธอรีนวะสั้น ไม่รู้ต้องได้สิใจแม่มา ขอให้โชคดีนะแม่
เบอร์หนึ่งออกยากมากนะพี่
ใช่ โอ้หรอ
ผมเคยลองผมลองไปเปิดละ
อ่ะก็ลองสู้อยู่อ่ะฉันสู้ฉันบอกเลย อ่ะก่อนเปิดเราจะต้องขอพิธีจากใครจากแม่น้ำหวนก่อนนะคะ ไหนแม่น้ำ
แล้วฉันทำอะไรอยู่จัดห้องอยู่
แม่น้ำหวนอยู่ไหมเนี่ยไหนแม่น้ำหวนอวยพรหน่อยสิ
อ่ะไม่อยากให้ได้เลยอ่ะขอให้ได้แล้วกัน
เนาะ อุ๊ยแอบแช่งแต่ก็แอบได้ให้อยู่หน่อยแดกก็มารู้กันนะคะ ว่าเจ้าแม่น้ำหวนจะแม่นไหม
อ๋อ
เราต้องเขาบอกว่า A บวก3หายากนะกับ A1 อะหายากมาก
A1ไม่ยากนี่
A1ยากมากพี่ที่เหลือหาง่ายหมดพี่ A บวกสามผมได้เป็นกำ
จริงเหรอ
ใช่ A1อ่ะยากสุดละ
อุ้ยน่ากลัวจังอันนี้เปิดแพ็คฟรีก่อนละกัน
A1ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
10
10อันพี่
อย่างละ 10หมดเลย
10เลยเหรอ
แม่งผมได้อันเดียวอะ เปิดไป4,000
หรอ สาธุละกันเวล่านะ
คนมีอยู่1,200นี่กล้าเสี่ยงดีไหมเนี่ย
อย่าหาทำพี่
อย่าหาทำเธอตัวละครเนี่ย ตัวละครประจำเดือนมาใช้เพชรเยอะ
ผม ผมอุตส่าห์เปิดแพ็คไว้นี่เลยนะอะไรนะเขาเรียกทำอะไรนะเอามาอัพพาสุทน
อ๋อหาการอภสุทน1แมตช์ อุ้ย A1 มา1นะคะทุกคน อ่ะ
ไปไม่ได้บ้านะ
เรามีพันเท่าไหร่นะ1,300เองเหรอ โอเค A บวกมาแล้วนะคะ
มันเปลี่ยนไอ้นี่แล้วนี่ว่าไอ้
จีครอบครัวนะ
กล่องครอบครัว ใช่
แสดงว่าแจ็คแพ็คดับเบิลวิงโลน่าจะใกล้เข้าแล้วล่ะ
ถ้าเว้นต่อไปเลยไหม
ก็คิดอยู่ว่าอาจจะต่อนางเคตี้ได้
อืม พี่หวนน่ะพี่หวนได้เลยพี่หวนต้องเก็บเลยอะ นักสะสม jetpack
อะไรนะ
<laughs>
เกลียดว่ะ
ใส่แม่งสามใส่สามแพ็คไปเลยพี่โปรแปนไม่ต้องใส่
อุ้ยน่ากลัว
ไม่ต้องนึกอะไร
เธอมันไม่ออกอะไรเลยอะ
แต่พี่เจอออกสี่ติดกันห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเอสี่อ่ะ
ใช่เนี่ยสี่ติดกันสี่รอบเนี่ย เยอะอุ้ย
ผม
อภินิหารแล้ว
ถ้าพี่คิดว่าเกลือพี่ก็แวะไปเปิดแพ็คฟรีก่อนพี่มันเป็นสูตร
หรอก็ดีอ่ะเดี๋ยว <laughs> อุ้ย
ลองอาหารลองไปแวะร้านอาหารดู
อุ้ย A1 ไม่ออกเลยอ่ะ
อืม พี่ต้องเอาเอไอเดนิสมาไว้ด้านหน้าหรือเปล่าเพราะมันเป็นหน้าเดนิสนะพี่รูปไอคอน เกมอ่ะ
หรอมูเตไหมล่ะทุกคนมันจะเอามูเตตัวไหน
เออใช่ เออโบเตโล
มาถึงขั้นสายมูแล้วเหรอ
เอา
เออ
ต้องเอาเดนิสซีวะ
เราไม่มีอ่ะถ้ารอเลหลังน่าจะปิดน้อยกว่านี้ใช่ไหม เออแต่ว่ากว่าจะเลหลังอ่ะเนาะ อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยเธอมันไม่มี A1 เลยอ่ะ
อาจจะเจ็บหน่อยหรือเปล่า
อุ้ย A1 เพิ่งมา อ่ะเดี๋ยวรอใกล้สัก 7,000เดี๋ยวไปเปิดแพ็คฟรี
แถวบ้านผม แถวบ้านผมไม่เรียก ไอ้นี่นะพี่ ไม่เรียกเดี๋ยวค่อยมามันไม่มาแน่นอนอะยังไงมันก็ไม่มาพี่
ฮะ อุ๊ยน่ากลัว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำกิจกรรมตัวละครเลยนะอีปกติจะเก็บแต่จี้ตลอดนะอุ้ยน่ากลัวจัง อุ้ยเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว ขออุ้ย
ใจ
อุ้ยขอไปเปิดแพ็คฟรีก่อนนะน่ากลัวมากเลยอ่ะ นี่เหรอรสชาติแห่งความเกลือของการเปิดการ์ดตัวละครนี่ หน่อยแน่
โอ้ย
ไม่เคยลิ้มรสเลย
ปกติมันไม่เล่นเน็ตก่อนอะ
ปกติเกลือแต่อันนี้อย่างเดียวนะเกลือแต่จี้ เปิดแพ็คฟรีดูละกัน อุ้ยน่ากลัว
ผมว่า20,000พี่น่าจะปิดนะพี่
หล่อ3,000แล้วนะเนี่ย
3,000 3,000ไม่ได้เศษผงห้าอะไรทั้งสิ้น
เออสองหนึ่งกับสองออกยากอยู่นะ ตอนนี้เราขาดหนึ่งกับสองใช่ไหม สามสี่นี่น่าจะเยอะแล้วล่ะดูทรงนะ โอ้โหแล้วก็ A บวกสามอีกฉันยังไม่ได้เลย
ไม่ ไม่ต้องการดิอย่าไปคิด A บวกสามพี่แต่มันก็มา สิ่งที่พี่ควรคิดอะเอา
จริง <laughs> A หนึ่งเหรอ
A หนึ่งไว้ได้ก่อน
A หนึ่งกับ A สองก่อนเหรอตอนนี้
เออ ใช่ A หนึ่งมันหายากเกินไปอ่ะ
หรออุ้ยน่ากลัว อุ้ยรู้สึกถึงความเกลือ
กลับใจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะพี่เปิดไลน์แล้ว
ไม่โอ้แน่นอนดิทุ่ม แม่บุญทุ่ม
กลับตัวก็ไม่ได้นะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงวะ
จริงดีจ้าสวัสดีค่ะคุณซูซิโน่ อุ้ยเบอร์สองมาเอ๊ะคุณซีเขียนไม่อยู่หรือเปล่านะดวงฉันก็เลยไม่ดี
ใช่ ซีเข็ดก็ไม่อยู่แน่เลย
อืม
ไม่ใช่ว่าคนซีเคบอกฉันก็อยู่นี่นะอย่างนี้นะ
โอ้โห เราต้องหา A1 อีก8อันนะคะตอนนี้เราถึงจะแลกนางดาร์คแคทเธอรีนได้เออแคที่ได้ กับ A3 หนึ่งใบอ่ะ
นางเคที่ แต่ skill นางดูโหดมากเลยนะ
มันเป็นไว้นาเดียกับซิดผสมกันน่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วอะฉันว่าเกลือเกินไปฉันว่ามูก่อนหนึ่งนะ หล่อนจะต้องหมดตัวใช่ดูทรงแล้วหมดแน่ๆฉันว่าอีเวล่าอาจจะไม่ใช่นะคะฉันว่าเอาเจ้าหญิงมาโยดีกว่า
อืม เดนิสพี่เชื่อผมเดนิสได้ออกเลย
จริงหรือเปล่าอี
เออเดนิสออกเลย
เราจะเชื่อน้องภูมินะคะเดนิสเดนิสถ้า
สี่อัน
มันคือบาปหรือเปล่าที่เธอหัวเราะฉันตอนหมดตัว
หล่ออุ้ยน่ากลัวจังเดนิสหรออุ้ยอันนี้ไงเอาเดนิสบีอะนะเอาบีหรือซี
เออเดนิสบีเอาซีพี่ต่ำสุดต้องเป็นเดนิสต่ำสุดพี่
หล่อซีต่ำสุดเลยหล่อ ถอดซีด้วยนะคะเพื่อความปัง นี่เน่ อ่ะเดนิสก็เดนิสนะ
ก็บอกไปสาธุบุญโยเร
เออสาธุบุญละกันนี่
หาทุกบุญนะ
อ้าวทำไมมันไม่มาทุกคน
ก็ยังเมโป้งนะ
อ๋อต้องใส่ลูกเต่าด้วยอ่ะใส่ลูกเต่าใหม่ก็ได้เอ๊ะลูกเต่าขาวด้วยใช่ไหม
เออลองลูกเต๋าขาวเลย
<laughs> ต้องลูกเต่าขาวด้วยหรอ
ใช่
ก็มูไปเลยสิคะอ่ะ เอามา
มันใส่จีแล้วพี่
ไม่ใส่ไม่ใส่ถอด
บีอะ
โอ๊ยไม่ได้อ่ะเอหนึ่ง
ถ้าใส่นี่ต้องเอาโดน33ไปใส่พี่
หรออ่ะเราเชื่อนางภูมินะคะ โดน33ก็โดน33มันใส่ไม่ได้นี่มันเป็นสี่อ่ะ
เออเออใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่พี่ไปเลย
แต่ใส่ได้อยู่แค่มันล็อกเฉยๆ
เออนั่นแหละให้มันล็อก
อ่ะแต่โดน33ไป
เออ
<laughs> มูทุกอย่างจังหวะนี้
เนี่ยของอีเวนต์ แหมถ้ามีน้ำแดงก็หยิบน้ำแดงมาหนึ่งกรึ๊บ
แปด โอ้มีน้ำแดงในตู้เย็นด้วยนะอี
เออเดี๋ยววันนี้ผมก็เปิดตึกกันเนื้อมา
อุ้ยเอหนึ่งไม่ออกเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยฉันว่าไม่ปิดแน่นอนเลยอ่ะ
เสียค่ะ
ไม่ปิดแน่ดูทรงอ่ะไม่ปิดแน่ๆหมดตัวก็ไม่ปิดนี่
ผมบอกแล้วมัน
มันต้องสุ่มวันนี้เหรอ
อุ้ยออกแล้วหนึ่งใบเอง
ผมบอกแล้วพี่เป็นเกลือ
อุ้ยไม่ได้นะอี
เธอต้องวันสุดท้ายไม่ใช่เหรอเธอถึงจะสุ่มอ่ะ
จริงอี ไม่แต่วันนี้ก็อาจจะได้นี่วันที่สองแล้วนะอี
เออ
โอเคของเธอจะสุ่มวันสุดท้ายที่เขาจะปิดกิจกรรมอ่ะ
พี่หวานเก็บห้องเสร็จยัง
ใช่ ถ้าสุวันสุดท้ายมันจะมี
ยังไม่เสร็จเลยทำไมเหรอ
มันจะให้มาแบก
กล้าพูดฉันจะไปแบกแม็กก็ได้
แบกไก่ แบกไก่เหี้ยแล้วกดค้นหาห้องนะไอ้พวกเวร
โอเคโอเคเราได้เอสมาสองใบละ ลุ้นวันแรกๆมันไม่ค่อยออกนะแม่จริง สุ่มวันแรกๆกันนะ
เธออาถรรพ์ ออกวันนุ่นวันสุดท้ายนน
โหฉัน
เธอรีบ
โอ้ฉันเหลือ A1 อีกตั้งหกอันเลยนะเอาอะไรเนี่ยบั๊กอะไรเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเซิร์ฟ delay ด้วยนะ น่าจะ bug อะไรไม่รู้สักอย่าง
ดีเลยดิมันยังบัสติดเลย
เนี่ย
ที่มัน
ดีเลยพี่
delay มาก
ดีเลยมากเลยอ่ะผมทอย12ออก3อ่ะโคตรดีเลยจัดจัด
เพื่อนในครอบครัวก็บอกงี้ว่าชอบทำเว้นวันท้ายๆจะปิดน้อยด้วยใช่ไหม เธอ A1 ไม่มาแล้วว่ะ น้ำตาจะไหล
ปั่นจิ้งหรีด10 รอบแล้วกดดี
น่ากลัว
หาทำ
เดี๋ยวก่อนแล้ว A3 ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวก็ได้ A3 อ่ะ
A บวก3 ค่ะไม่ใช่ A นี่ บอกแค่ไอ้แกได้บวก3เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้4 อันนะพี่
โอ้ทำไมฉันไม่ได้สักอันเลยบวก3อ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บละกัน
พักก่อนพักก่อนใจเย็น
เออ
หายใจเข้าก่อน
อุ้ยเหลือ 2,800แล้วว่าอี
หายใจเข้า หายใจเข้าเกลือหายใจออกเกลือ
ไม่ปิดไม่ปิดแน่ๆดูทรงอ่ะไม่ปิดแล้ว
หายใจ
ๆที่ไม่ติดเพราะได้ภูมิแจ้งอยู่หรือเปล่า
หนึ่ง แม้แต่แบบปกติยังไม่ปิดเลยอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ
ไม่
อุ้ยเกลือ
ไม่ปิดหรอพี่เอาอะไรมาปิด
หล่อเพชรตั้ง10,000เลยได้
โอ้หมื่นหนึ่งก็เหมือนเศษอะพี่เศษเพชรอะตัวนี้มันต้อง20,000
อุ้ยเราได้6ใบแล้วหรอแล้วอุ้ยเราเหลือ A อีก4ใบเองนี่ อ่ะไปเปิดแพ็คฟรีต่อนะคะ เธอเหลือ A3 แล้วล่ะอี <laughs> เอ้า
เอาเร็วเร็ว
น่ากลัวอยู่นะอี
เจ็บแล้วจบไหมเจ็บแล้วจบไหม
ตอนนี้เรา ฉันปิดแบบปกติได้นะใช่แต่ถ้า
ปกติมัน
A3 มันออก A บวก3อ่ะจะปิดแบบปกติได้
ต้อง ก็ต้องเปิดให้หมดอะพี่แล้วเพราะว่าแบบไอ้นี่มันก็ดีกว่าไหมอะ
ใช่แบบปกติแบบปกตินะแบบ dark มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
แบบ รักน่ะก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ โอ้ยน้ำมูกไหล
น่ากลัวมากเธอ
อะไรพี่ ผมจะเดินเข้าไปให้ป้อมคิวเพื่อสั่งเปลือยให้แกดวงพี่เอง
ทำวิธีแล้วเหรอเนี่ย ขอ A บวก
ทำพิธีเดินไปแจก
1ได้ไหม A 1สี่อ้าว A บวกออกจริงเลย A บวก3สิลูก ถ้าไม่ได้ก็อัดฉีดไปเลยจ้า <laughs>
เงินนะนะ
เออกองทุนอัดฉีดเข้าไปเลยจ้า
ก็ไปดู
พี่
ก็พกมาอยู่นะ
ก็พกมาอยู่ไม่ใช่หรอกว่าเขาเรียกว่าผิดหวังจากไอ้199นะ กดไม่ทัน
โอ้หน่อยแน่ ขอ A บวก3ได้ไหมอ่ะ A 1เออต้องเอา A 1ก่อน อันนั้นเราไป A บวกเราไปฟิกได้ไงแต่ A 1คือต้องมาก่อนละจังหวะนี้ ทองก็ไม่มีหามเอ้ย อุ้ย3เลยหรอ น่ากลัว อุ้ยฉันกลัว พอเลยนะทำตัวละครนี้แล้วจะไม่ทำอีกเลย รสชาติไม่ไหวเลย
เข็ด
เปิดได้อีก10แพ็คเองอะ10แพ็คจะมาไหมอะ ตั้ง4ใบเลยนะ โอ้โห น่ากลัว ฉันพูดคำว่าน่ากลัวไปกี่คำแล้วเนี่ย ก็น่ากลัวจริงนะ ต่อนะคะ อุ้ยดูสิ ขาดอีกแค่4ใบเองอะ มาหน่อยเหอะแม่ แม่มาหนึ่ง ลุ้นไปพร้อมกัน A1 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 โหไม่มีเลย
ปิดปะ
โอ้ไม่มีโอ้ไม่มีเลย อุ้ยอีกไม่กี่แพ็คเองนะจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ ตกแรงแล้วแหละใช่ อุ้ย ออกไหมล่ะอี
พลังสตรีมเหมอ
A บวก3ก็ไม่ออก โอเค เราเหลือ5แพ็คนะทุกคน A บวกนี่ขึ้น3วะ หมดตัวจริง อุ้ยเธอมันไม่มาเลยอ่ะ <laughs> โอ้ my god ไม่ หมดตัว น่ากลัวมาก อุ้ยไม่มาเลยอ่ะเธอ โอ้โหหมดเธอไม่ปิด
ปิดธรรมดาไหมไม่ปิด
ธรรมดาก็ไม่ปิดไม่มี A บวก3หรอก A บวก3ไม่ออกอ่ะ
รวมได้นะพี่
จริงอันนี้อะไรอ่ะซื้อไหม
รวมหา A บวกได้นะพี่
ใช่แต่ A บวกก็อาจจะรวมได้ไม่เท่าไหร่หรอก มันก็ต้องซื้ออ่ะเนาะ 4,000 อ่ะ ถึงรู้ว่าเว้นอมดาวจะมาแต่เราก็ต้องยอมกดอ่ะ ให้ตายเถอะ มันเกลือจังวะ อ่ะเดี๋ยวไปรวมแกล้งๆก่อนละกันตังก็ไม่ค่อยจะมีห่างเอ้ย ดูรายการดิ มาต้องมาแล้วปะ A1 A บวก1หรือเพราะน้องหัวมันไม่อยากให้เราได้ว่ามันก็เลยไม่ได้เธอ
ใช่หวนแม่งแช่งดู
อ่ะ A บวก1 มา
ไอ้พี่หวน
A บวก2มา A บวก3ต้องมาแล้วปะ มันต้องรันเป็น1 2 3หรือเปล่าตามกฎของแคลคูลัสแล้วเนี่ย อุ้ย <laughs> ออกจริงด้วย <laughs> อุ้ยอุ้ยทฤษฎีแคลคูลัสถือว่าเป็นเรื่องจริง <laughs> เอ้าได้เฉย อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยในที่สุด เราก็ปิดแบบคาที่ปกติแต่เราไม่เอาเราจะเอาคาที่แบบ <laughs> dark เท่านั้น
แบบดาร์ก
dark เท่านั้น รวมโอกาสออกง่ายครับอีไหว แต่เราขาด S อีกตั้ง2ใบนะคะก็คือ A บวก4นะ อ่ะเรามาทฤษฎีใช่ไหม1
พี่
2 3ออกแล้วก็คืออะไร S ก็ต้องมานะ <laughs> ทฤษฎ
พี่คิดแบีบผมไงพี่
ใช่ไหมเนี่ย1 2 3 ออกละ
กดเพื่อเอามาอัพเวลพระสุทนน่ะ ไม่ออก
1เอาไม่ออกไม่ตายเถอะ1อุ้ยดีนะออก3สาธุเธอ อ่ะ ตอนนี้นะเรามาดูปัญหาเรื่องของ A1 ดีกว่าเราจะแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงกันดีทุกคน ตอนนี้ เราจะแก้ปัญหาอุ๊ยมันมีเพชรอยู่ล็อกอิน อะไรนะคุณอัจฉริยะกุลใช่ไหมเก็บเพชรรออมดาวใช่อมดาวจะมา
เก่งขึ้นเยอะเลยว่ะอัพแพทใหม่
อุ้ย อันนี้ต้องแบบ เชิญเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปดูการแก้ปัญหาดีกว่าว่าเราจะแก้ปัญหาในจุดนี้ยังไงดี อุ้ยนี่ไง 1,000 เพชรที่ยังไม่ได้รับหรอ นี่ไงความหวังของเราอยู่ตรงนี้
พี่
นี่
ความหวังที่จะเป็นอีนางดาร์คเคที่อย่างนั้นเหรอ
ดา ร์คคาที่ ใช่นี่ไงความหวังของดาร์คคาที่ สาธุ4ใบเองอ่ะ มันจะได้ยากขนาดนั้นเลยหรอ มาโยเราเชื่อมันในมาโยเห็นไหมมาโยมันให้เราเว้ย <laughs> เราเลยเชื่อมันในงาโย ไป อะไรนะเอาเพชรมาลงกรอกโค้ดเยอะมาก ไม่มาเลยอ่ะเธอมีเพชร 1,300 ควรสุ่มไหมอย่าหาทำค่ะคุณแบม <laughs> น้อง 10,000 ยังไม่ปิดเลยนะ อุ้ยไม่ได้แล้วว่าอิงอิงสวัสดีค่ะอาจุมสวัสดีค่ะคุณอิงอิง ไม่อีก4ใบเองอ่ะ3ก็ได้อ๋อ3ก็ได้ซื้ออัดฉีดก็ได้อีกอันนึงอ่ะ299อ่ะ
ไปต่อรองเลยเหรอ ไม่ไหวแล้ว
ไม่แล้วอีก
เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกละ
ไม่ออกเลยอ่ะ เพชรต้องการเพชรเพิ่มไหมอีวะ หน่อยเด้เยอะเยอะฉันหรออี ไปดูหน่อยสิ อย่าหาทำนะแพ็ค 2,500 เนี่ย ก็มาต่อกันนะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเปิดในไลน์เนาะนัดก็เปิดมาได้ประมาณแบบวัน2วันใช่ไหมก็เก็บเพชรเรื่อยๆนะคะมาเมื่อกี้ก็พยายามเร่งตัวของ Premium Pass เนาะแล้วก็เก็บเพื่อไปเอาเพชร 1,300 นะคะข้างล่างเนาะแล้วก็ไปอะไรนะ ไป ค้าเพชรอีกนะคะจากโรงงานอันเนี้ย ได้ไปอีก800ก็คือกดไป 1,400 กับ 1,400 เธอ บทสรุปแล้วก็คือใน 2,800 นั้นมันไม่ออกเลยเว้ย แต่ว่าเมื่อเช้าฉันเปิดไป200แพ็คนะคะแล้วมันออกฉันดีใจมากเธอ ก็เลยแบบ เราตอนนี้เราขาดอีกแค่ใบเดียวไงมันก็จะปิดแบบ dark แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้แพ็คฟรีมา1ก็เลยแบบปิดได้4อันนะคะก็เลยคิดว่า เราก็เป็นคนพูดด้วยแหละว่า วิฉันว่ามันแบบมันก็คงหาไม่ได้แล้วผมมั้ง A1 เธอมันออกยากมากตอนเนี้ยก็เลยเดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> เติมนะคะอัดเข้าไปนะคะแพ็คนี้เนาะเหมือนว่าจะได้ A1 ใช่ไหมการันตี A1 เดี๋ยวขอดูเพื่อความแน่ใจนะคะเดี๋ยวซื้อมาก็นี่อีก ใช่มันการันตี A1 นะคะไม่ใช่ว่าฉันซื้อแล้วมันออก S บวกนะฉันจะมีดวงกับ 0.1 ไม่ได้นะ TA แบบอันนี้นะใช่ไหมแพ็คแรกนี่ไหม 2.6% ไม่ออกข้อชีวิต ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปซื้อกันแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันนะคะว่านางตัวเนี้ยมันใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ฉันบอกเลยว่าฉันน่าจะใช้เยอะที่สุดแล้วมั้ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ <laughs> A1 ดี ครบนะคะชีวิต <laughs> คือแบบ เป็นอีเวนท์ที่เจ็บมากเลยนะเดี๋ยวต้องดูดีๆนะเผื่อไปกดรับอีนางปกติมานะคือซวยนะจะบอกให้ โอเคเนาะ ไม่ปิดอัญมณีด้วยไม่เป็นไรหรอกอ่ะ 2% เองนะ ก็ เดี๋ยวแคปไว้ก่อนนะ <laughs> ก็กดมาเลยสิคะนี่แน่ dark ใช่ไหม dark คาที่นะคะคาที่ของจริงฉันพูดเลยจังหวะนี้ ไม่ใช่ว่าแหลนๆอีก2เดี๋ยวอะไรเดี๋ยววันนี้วันที่4 ทุ่มเนาะก็รีวันที่6พอดีแล้วเดี๋ยวประมาณอีก 2-3 วันอีก2วัน ไม่ใช่ว่าออกนะคะออกก็ดีนะคะเอาไว้ปิดอัญมณีละกัน ก็ <laughs> อันนี้คือได้เลยใช่ไหมฉันไม่เคยปิดตัวละครมาก่อนนะคะนี่เป็นอีเวนต์ตัวละครแรกที่ทำนะคะ ปกติก็ใช้หาจากอะไรนะ นี้แหละอันนั้นแหละ <laughs> จากแบบอีเวนท์ที่มัน ให้มาบ้างนะคะเลหลังนู่นนี่นั่นนะคะ ติดตั้งไปเลยมันใช้ยากใช้เย็นขนาดนั้นเลยหรอ อีนางคาที่ของจริงนะทุกคนแบบ อนาถตายไปเลยอ่ะ <laughs> ก็นะคะ ให้เจเขามาอยู่ซะหน่อย นี่เติมแบบทุกอย่างจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปว่าอีเวนต์นี้นัดใช้เพชรไปเท่าไหร่นะคะจะบอกว่าเพชรอะใช้ไปทั้งหมด 15,300 นะทุกคนคือเยอะมากฉันสามารถปิดจี้ข้างหลังได้3จี้เลยนะในเพชรเนี้ยแต่ฉันก็ทึ่งตัวเองอยู่เหมือนกันว่าหาเพชรได้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนาะ ก็วันที่2นะคะวันไรก็มี10,000ไงอันนี้แจกนะคะอันนี้ก็เก็บตามรายทางเนาะ2อันนี้จาก Premium Pass นะคะ แล้วเราก็เสียเงินจริงไปอีก566นะคะทุกคน คือแบบเป็นตัวที่แพงมาก4,000ลูกอมดาวด้วยอีเวนต์ลูกอมดาวก็จะมานะคะไปเสียกับอันนี้อีก คือแบบ <laughs> วันหลังนะคะเราจะต้องจดจำเอาไว้นะว่าจะปิดตัวละครก็ต้องมีเงินมีเพชรสำรองสัก 20,000 เนาะทุกคน อย่าหาทำนะถ้าดวงไม่ดีจริงก็คือแบบอย่าไปเล่นนะคะอย่าไปเล่นกับพี่เขานะคะโหดจริงนะคะเรื่องเนี้ย ก็เกลือจริงๆอีเวนต์นี้เป็นตัวประจำเดือนที่ค่อนข้างที่จะโหดเนาะ มีความแบบมีความซิล แล้วก็นาเดียแล้วก็เวล่านะคะ ถ้าใครเล่นเวล่าก็น่าจะชินกับ skin แปลงร่างน้องอ่ะนะ แต่จริงๆน่าจะกลับเงา 100% เหมือนเวล่าเนาะน่าจะโอเคน่าจะสนุกกว่านี้แต่แปลงร่างแล้วแบบ มันก็70นะฉันแลกถูกตัวไหมเนี่ยดาร์คคาที่ใช่ไหม แต่ก็เป็นตัวที่สามารถฉันว่าเอาไปเล่นวิกน่าจะสนุกนะเพราะว่ามันกันพื้นที่ได้ดีนะเอาไปเล่นวิกแล้วก็กลับเงาเรียกเงานี้ก็เผื่อลมไว้เฉยๆก็โอเคนะก็ไปปรับเปลี่ยนได้นะคะน้องน้องก็เป็นตัวที่เก่งน้องน่ารักด้วยเธอมันเป็น succubus มาฉันชอบฉันก็เลยหา ถ้าหาตัวนี้ก็น่าจะไม่หาตัวประจำเดือนอีกต่อไปแล้วนะคะฉันบอกเลย น่าจะหาจากเลหลังเอาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะประจำเดือนคืออย่าหาเล่นนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละเจ็บมากเลยอ่ะเดี๋ยวจี้หลังอีเวนต์นี้ไม่รู้จะเป็นจี้อะไรอีกนะคะเพชรก็ไม่พร้อมเนาะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะที่ปิดน้อยๆก็โชคดีมีชัยไปนะคะใครที่ยังทำอีเวนต์อยู่ก็ขอให้โชคดีนะคะ ก็ส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะคะ <laughs> เจ็บมากเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง